เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และนี่คือ Rock Simulator คนละ rock กับคนละ rock นะครับ นี่ rock ที่แปลว่าหินนะฮะ เอาเอาหินหรือไหม มีเห็นไหม อะไรพวกนี้ฮะ เอาละครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮามากในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าไม่นานนี้ฮะ เพราะว่า เพราะว่าเกม Simulator Simulator ได้แม่งทุกอย่างในอนาคตแม่งก็ต้อง Simulator อย่างอื่นได้ฮะคุณผู้ชมครับ เอาครับ ลุยกันเลยฮะ วันนี้ส่ง Youcast ครับ เอาเอาเอาเต้นยังไงอะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เล่นยังไงอะเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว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 สอนกูก่อน เอาเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ยกันวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ให้กูเล่นอะไร เดี๋ยว กูเล่นอะไรของกูเนี่ย โอ้ นึกว่าจะเป็นเกม เกมกลิ้งหินนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าเกมเป็นเกมกลิ้งหินอุตส่าห์มา โอ้ โอ้ โอ้ยกูเล่นอะไรมาเนี่ย ในทุ่งหญ้า มีลูกบล็อกจิ้งจอกจำนวนมาก อาศัยอยู่ในป่าต้นกระเจี๊ยบ ที่ตั้งตระหง่านอยู่จนคุณไม่สามารถออกได้ แต่วันหนึ่งคุณก็ได้ไปพบกับ หินก้อนใหญ่ ที่ ที่โอบล้อมชีวิตคุณอยู่แล้ว คุณ คุณสามารถอยู่ใน นี้ได้ ไม่จำกัดว่าคุณจะเป็นคนที่ไหนมาจากไหน คุณมีสิทธิ์ออกจาก ที่นี่ได้ เสมอไรนะเว้ยกรัก และนี่คือ และคุณหันไป คุณจะพบกับ หินรูป รูปอะไรวะ รูปของทรงสิทธิ์ กบไงครับ และคุณหันไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่า คุณจะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ คุณมองไปรอบๆตัว แล้วคุณจะพบว่า ไม่ไม่มีอะไรให้เล่นเลยฮะ แล้วแล้วคุณจะเล่นทำไมเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แม่ทำไปได้นะฮะ ทำไปได้ฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ทิ้งท้ายด้วยรูปรูปหินคุณทรงสิทธิ์นะครับ ขอบคุณครับ เอ้ย กิฟจบแล้ว ยังไม่ได้ขึ้น intro เลยนี่หว่า เอาแล้วทำยังไงดี อ่ะ ขึ้นก็ขึ้น outro เป็น outro ดีกว่า โอเค
หน้าเหี้ยหน้าเหียกๆแบบผมนั่นแหละฮะ ผมนั่นแหละทำแก๊กนั่นเองครับ เองครับ เองครับ ครับ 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 ตก เกลียด
หมา ไม่แดก
คำถามพระสงฆ์อะไรล่ะฮะ เคยดื่มนมเป็นลิตรจริงเหรอ อีอีพอ